สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขณะนี้คุณกำลังฟังคุยเฟื่องเรื่องชีวะ อีกหนึ่งในทฤษฎีพื้นฐานนะครับของชีววิทยาเนี่ยก็คือทฤษฎีที่ว่าเกี่ยวกับเซลล์นั่นเอง โดยคำว่าเซลล์นี้นะครับได้ถูก coin ขึ้นมาหรือว่าประดิษฐ์คิดค้นเนี่ยในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษชื่อว่าโรเบิร์ตฮุกนะครับ โดยฮุกนะครับได้รับไอเดียในเรื่องของการนิยามสิ่งที่เรียกว่าเซลล์เนี่ยนะครับจากการศึกษาไม้คอกนะครับหรือว่าเป็นฝาจุกของเบียร์นั่นแหละนะครับ โดยเขาเนี่ยได้ผ่าเจ้าฝาจุกเบียร์ออกมาและพบว่ามันมีลักษณะนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมหลายๆอันประกอบขึ้นกันนะครับ ซึ่งฮุกเนี่ยมองว่าไอ้ลักษณะสี่เหลี่ยมเนี่ยมันเหมือนกับห้องของพระในศาสนาคริสต์นะครับที่เรียกว่าเซลลูล่าจึงเป็นที่มาของคำว่าเซลล์ การศึกษากล่องสี่เหลี่ยมกล่องนี้นะครับจึงเริ่มมีการศึกษามากขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ถึงทศวรรษ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะครับ นักวิทยาศาสตร์ชาวดัตช์ชื่อว่าแอนโทนี ฟานเลเวนฮุกนะครับได้ศึกษาจากการที่เขาเนี่ยประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์เป็นของตัวเองนะครับที่มีลักษณะเป็นแผ่นและก็ประกอบจากเลนส์นะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็นำสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำลายของเขานะครับเลือดแล้วก็อสุจิของตัวเองเนี่ยมาใช้ในการศึกษานะครับ มากไปกว่านั้นนะครับเขายังเอาแหล่งน้ำต่างๆเนี่ยมาศึกษาด้วยและพบว่ามันมีสิ่งบางอย่างนะครับที่มีลักษณะเล็กแล้วก็เคลื่อนไหวได้นะครับ เขาเรียกสิ่งเหล่านี้นะครับว่า animalcules นะครับ ซึ่งคำว่า animal เนี่ยก็แปลว่ามีการเคลื่อนที่หรือว่าเคลื่อนไหวได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเลเวนฮุกถือว่าเป็นคนแรกๆเลยที่มีการศึกษาสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว โดยภายหลังนะครับเราทราบว่าสิ่งมีชีวิตบางอย่างเนี่ยนะครับเป็นแบคทีเรีย ซึ่งนักวิทยาศาสตร์นะครับในศตวรรษที่ สิบเจ็ด รวมไปถึงตัวของฮุกและก็เลเวนฮุกเนี่ยไม่รู้ว่าสิ่งเล็กๆเหล่านี้มันมีความสำคัญกับชีวิตเราอย่างไร ในทศวรรษ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ นักพฤกษศาสตร์ชาวเยอรมันชื่อว่าโจฮันเฮนริช เฟดริกลิงค์ได้มีความสนใจนะครับในการศึกษาสมุนไพรแล้วก็พืชในแถบที่มีความแห้งแล้งนะครับในช่วงที่เขาเนี่ยมีการเดินทางไปยังประเทศโปรตุเกส เขาพบว่าพืชเหล่านี้นะครับก็มีลักษณะของสิ่งที่เรียกว่าเซลล์ด้วยนะครับ โดยก็พบว่าไอ้เจ้าเซลล์เหล่านี้นะครับมันมีส่วนประกอบหนึ่งก็คือผนังของเซลล์หรือว่า cell wall ซึ่งเซลล์แต่ละเซลล์นะครับก็จะมี cell wall เป็นของตัวเองนะครับ โดยเขาเนี่ยศึกษาเมื่อพืชเนี่ยมันอยู่ในสภาวะที่แห้งนะครับ แล้วก็มีการเหี่ยวทำให้เห็นผนังเซลล์ที่ชัดเจนมากๆนะครับ ซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยมันก็ไปค้านกับแนวคิดในอดีตที่เชื่อว่าเซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยมีการแชร์ผนังเซลล์ซึ่งกันและกัน ในทศวรรษ หนึ่งพันแป ร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นะครับ นักสรีรวิทยาชาวฝรั่งเศสชื่อว่า อองรีดูโทเช่ ได้ศึกษาสิ่งมีชีวิตนะครับในแหล่งน้ำในสวนของเขา แล้วเขาก็พบว่าไม่ว่าจะเป็นพืชหรือว่าสัตว์นะครับ ก็ล้วนประกอบจากเซลล์นะครับ เขาจึงสรุปได้ว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับ มีการพัฒนามาจากเซลล์ ซึ่งนี่นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นของทฤษฎีเซลล์ ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ นักชีววิทยาและก็แพทย์ชาวเยอรมันชื่อว่า ทีโอดอร์ ชวาน ซึ่งเป็นอาจารย์แล้วก็เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้เครื่องมือในการทดลองนะครับ ได้มีการศึกษาสิ่งมีชีวิต และก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่บุกเบิกทฤษฎีของเซลล์เลยก็ว่าได้ โดยเขานะครับได้ศึกษาสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนนะครับหรือว่าสัตว์ ในเวลาเดียวกันนะครับ นักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่งที่ร่วมมหาลัยเดียวกับชวานในเบอร์ลินนะครับ ก็คือมาทิอัส ชไลเดนนะครับ ซึ่งชไลเดนเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านของพฤกษศาสตร์นะครับ ทั้งสองคนได้มีความเหมือนกันอย่างหนึ่งคือเขาเนี่ยพยายามจะศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่เล็กๆนะครับ ชไลเดนนะครับได้บอกกับชวานว่าเขาค้นพบว่าในเซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยนะครับ มันจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่มีลักษณะเป็นทรงกลม แล้วก็มีลักษณะมืดๆทึบแสงนะครับประกอบอยู่ ซึ่งสิ่งสิ่งนั้นนะครับภายหลังเราเรียกมันว่านิวเคลียสนั่นเอง ซึ่งเราสามารถนะครับที่จะพบได้ทั่วไปในเซลล์แต่ละเซลล์ อย่างไรก็ดีนะครับ ตัวของชวานเองเนี่ยยังไม่สามารถจะหาหลักฐานมายืนยันได้ว่าไอ้เจ้านิวเคลียสเนี่ยนะครับมันมีบทบาทสำคัญหรือว่ามีโครงสร้างยังไงในเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตอย่างสัตว์นะครับ ซึ่งต่างกับกรณีของเซลล์พืชนะครับที่มีลักษณะของผนังที่มีความหนานะครับ แล้วก็เซลล์เนี่ยมีรูปร่างที่เป็นเรขาคณิตเป็นการง่ายนะครับต่อการศึกษา ซึ่งสิ่งที่โรเบิร์ตฮุกสังเกตได้ตอนแรก แล้วก็เรียกมันว่าเซลล์นี่เองนะครับ จริงๆมันคือผนัง ซึ่งต่างกับเซลล์ของสัตว์นะครับที่เราเนี่ยจะสามารถเห็นนิวเคลียสเนี่ยได้ยากมากขึ้นนะครับ แล้วก็ผนังของมันเนี่ยไม่มี เซลล์ของสัตว์นะครับจะมีแต่เยื่อหุ้มเซลล์ที่บาง แล้วก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ เจ้านิวเคลียสนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราเนี่ยสามารถจะเห็นได้ชัดเจนเมื่อเราศึกษาเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนะครับ เราพบว่าเจ้านิวเคลียสเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากในการสั่งการเซลล์ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม นะครับ นักพฤกษศาสตร์ชาวสกอตชื่อว่าโรเบิร์ต บราวน์ได้อธิบายเจ้านิวเคลียสนะครับ แล้วก็ให้ชื่อของมันนี่แหละนะฮะว่านิวเคลียส แต่ว่าไม่ใช่คนแรกนะครับที่มาอธิบายว่ามันมีบทบาทสำคัญอย่างไร คนแรกที่อธิบายก็คือตัวของชไลเดนเองนะครับ ที่บอกว่าไอ้เจ้านิวเคลียสเนี่ยมีความสำคัญกับเซลล์ เพราะว่าเซลล์ต่างๆเนี่ยที่ประกอบจากนิวเคลียสจะต้องสร้างมาจากนิวเคลียสก่อนหน้านี้ โดยเขามองว่าไอ้การเกิดขึ้นมาของนิวเคลียสเนี่ยนะครับให้มีลักษณะมากขึ้น ซึ่งรูปพหูพจน์ของนิวเคลียสเนี่ยเราเรียกว่านิวคลีไอ มันเหมือนกับลักษณะที่พืชเนี่ยมีการแตกหน่อขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เขาเสนอว่าไอ้เจ้าเซลล์ที่มีการเพิ่มจำนวนเนี่ยนะครับอาจจะมีกระบวนการบางอย่างนะครับ ซึ่งเขาเสนอว่ามันเป็นการ crystallization ขึ้นมา หรือว่าเป็นการตกผลึกบางอย่างนะครับ แล้วก็การ spontaneous generation หรือว่าเกิดขึ้นมาได้เองเลย ในปี หนึ่งพั พันแปดร้อยสามสิบแปด นะครับ ชไลเดนจึงตีพิมพ์ผลงานที่ชื่อว่า Contribution to Our Knowledge of Phytogenesis ซึ่ง Phytogenesis นะครับเป็นศาสตร์ที่เราเนี่ยจะมาศึกษาต้นกำเนิด แล้วก็วิวัฒนาการการพัฒนาของพืช คำว่าไฟต้าเนี่ยนะครับก็แปลว่าพืช ส่วนคำว่า Genesis ก็แปลว่าการเกิด บทสนทนานะครับของชวานและก็ชไลเดนในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ขณะทานข้าวด้วยกัน ในการพูดคุยในเรื่องของนิวเคลียสนี้นะครับ สิ่งสิ่งหนึ่งที่ชวานยกขึ้นมาเนี่ยก็คือความคล้ายกันของเซลล์พืชแล้วก็เซลล์สัตว์ เพราะตัวของชวานนะครับ ขณะที่เขาศึกษาตัวอ่อนไม่ว่าจะเป็นลาวาหรือว่าหนอนแล้วก็ตัวอ่อนของหมูเนี่ยเขาค้นพบว่ามันมีเจ้านิวเคลียสเนี่ยพบได้ในโนโตคอร์ดนะครับ ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานก่อนที่จะพัฒนาเป็นกระดูกสันหลังของสัตว์มีกระดูกสันหลัง ชวานนะครับมีการพัฒนาวิธีการในการศึกษาผนังเซลล์ของสัตว์ แล้วก็นิวเคลียสนี้นะครับภายใต้กล้องจุลทรรศน์ และก็มีการศึกษาเนื้อเยื่อของสัตว์อีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเยื่อที่ตับที่ไตนะครับ แล้วก็ตับอ่อน เขาพบว่าเซลล์เนี่ยเป็นหน่วยพื้นฐานที่เราค้นพบได้ ไม่ว่าจะในสัตว์หรือว่าในพืช จากนั้นนะครับเซลล์เหล่านี้จึงพัฒนามีหน้าที่ที่เฉพาะเจาะจงนะครับ เราเรียกกระบวนการที่เซลล์นะครับพัฒนาเป็นเนื้อเยื่อและก็เป็นอวัยวะที่มีความเฉพาะเจาะจงนะครับนี้ว่า differentiation การที่เรานะครับได้เห็นโลกจิ๋วๆนี้ได้กว้างขึ้นและก็ใหญ่ขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเรามีอุปกรณ์ที่เรียกว่ากล้องจุลทรรศน์นะครับหรือว่า ไมโครสโคป ไมโครสโคปนี้นะครับถูกประดิษฐ์คิดค้นครั้งแรกๆเนี่ยในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะครับโดยช่างทำแว่นตาชาวดัตช์เจ้ากล้องจุลทรรศน์นี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่น่าทึ่งแล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากคล้ายๆกับที่เราเนี่ยมี iPad ใช้ในทุกวันนี้นะครับคนหนึ่งที่ถือว่ามีบทบาทสำคัญในการพัฒนากล้องจุลทรรศน์เนี่ยก็คือโรเบิร์ตฮุกนะครับที่เขาเนี่ยประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า และก็ศึกษาสิ่งมีชีวิตก่อนที่จะเขียนหนังสืออย่างไมโครกราเฟียในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษชื่อว่าโจเซฟ แจ็กสัน ลิสเตอร์นะครับได้ร่วมพัฒนากับเจมส์ สมิธนะครับในการศึกษาอุปกรณ์ทางทัศนศาสตร์ โดยกล้องจุลทรรศน์นี้นะครับประกอบจากเลนส์นะครับซึ่งเป็นแก้วที่มีลักษณะต่างๆเนี่ยมาประกอบเข้าด้วยกันนะครับโดยลิสเตอร์และก็สมิธเนี่ยพยายามที่จะลดค่าที่เรียกว่า aberration นะครับหรือว่าค่าความคลาดเคลื่อนของแสงเมื่อเราใช้เลนส์นะครับเราก็พบว่าแสงมันมีการหักเหไม่เท่ากันในสีแต่ละสีนะครับทำให้เราเนี่ยเห็นสีคลาดเคลื่อนได้นะครับทั้งสองพยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้ผ่านเทคนิคนะครับในการทำเลนส์ ทีนี้นะครับทฤษฎีเซลล์เนี่ยเริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาจริงๆจังๆนะครับในปี หนึ่งพันแปด ร้อยสามสิบเก้า เมื่อชวานนะครับได้ตีพิมพ์ผลงานที่ชื่อว่า Microscopic Investigation on the Similarity of Structure and Growth of Animal and Plant นะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับชวานได้ให้เครดิตชไลเดนไปเต็มๆนะครับว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างทฤษฎีนี้ขึ้นมา โดยที่มีกฎสำคัญนะครับสองข้อก็คือว่าสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งมีชีวิตเนี่ยประกอบขึ้นจากเซลล์อย่างน้อยหนึ่งเซลล์นะครับ แล้วก็เซลล์เหล่านี้นะครับถือว่าเป็นหน่วยพื้นฐานที่สุดของสิ่งมีชีวิตนะครับคำพูดนี้ดูจะกำกวมขาไปขามานะฮะแต่ว่ามันก็เป็นคำพูดหลักๆสำคัญของทฤษฎีเซลล์เลย ชวานนะครับยังมีการจัดเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตออกเป็น ห้า กลุ่มด้วยกันนะครับ โดยอธิบายจากลักษณะของมัน โดยกลุ่มแรกนะครับเป็นเซลล์อิสระอย่างเช่นเซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์ประเภทที่สองนะครับเป็นเซลล์ที่อิสระเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารวมตัวกันหนาแน่น อย่างเช่นเซลล์ที่เล็บของเราผิวหนังแล้วก็ขน เซลล์ประเภทต่อมานะครับเป็นเซลล์ที่มีผนังที่ติดกัน อย่างเช่นเซลล์กระดูกแล้วก็ฟัน เซลล์ประเภทที่สี่นะครับเป็นเซลล์ตามแนวยาวนะครับ ตัวอย่างเช่นเซลล์ของเอ็นนะครับ แล้วก็เนื้อเยื่อที่มีลักษณะเป็นเส้นใย เซลล์แบบสุดท้ายนะครับมีการผสมผสานระหว่างเซลล์ที่มีลักษณะเป็นผนังนะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็นช่องว่างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเซลล์กล้ามเนื้อ เซลล์เส้นเอ็น แล้วก็เส้นประสาท ซึ่งเซลล์ประสาทนี้เองนะครับ เราก็ยกย่องเรียกว่าชวานเซลล์ เรื่องราวของเซลล์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตเนี่ยได้รับการยอมรับกันอย่างแพร่หลายและก็รวดเร็วมากๆนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาเล่าข้อที่สามนะครับของทฤษฎีเซลล์ เราได้กล่าวไปแล้วนะครับสองข้อว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะประกอบจากเซลล์หนึ่งเซลล์หรือว่ามากกว่านั้นนะครับ แล้วก็ข้อที่สองบอกว่าเซลล์เนี่ยเป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตนะครับ ทีนี้เนี่ยข้อสามเนี่ยเป็นเรื่องราวที่มีความแซ่บนะครับ และก็ดราม่าพอสมควรเลย ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า นะครับ นักสรีรวิทยาชาวเยอรมันเชื้อสายโปแลนด์ชื่อว่ารูดอล์ฟ วิโชเนี่ยได้เสนอทฤษฎีที่มาท้าทายคอนเซ็ปต์ที่บอกว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยสามารถจะเกิดขึ้นมาจากสิ่งไม่มีชีวิตได้นะครับ ที่เรียกว่า spontaneous generation นะครับ โดยตัวเขาเองเนี่ยมาบอกว่าเซลล์เนี่ยจะต้องเกิดมาจากเซลล์ก่อนหน้านะครับ หรือว่าพูดเป็นภาษาลาตินว่า omnis cellula e cellula และข้อนี้เองนะครับนำมาสู่หลักข้อที่สามของทฤษฎีเซลล์ที่ปฏิวัติความเข้าใจเกี่ยวกับกลไกการทำงานของร่างกาย แล้วก็โรคต่างๆที่เราเป็นเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ทุกวันนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยรู้ว่าเซลล์เนี่ยจะมีกระบวนการในการเพิ่มจำนวน แล้วก็ในการสืบพันธุ์ที่เราเรียกกันว่า reproduction เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซลล์ของสัตว์เซลล์พืชหรือว่าเซลล์ของเห็ดราหรือว่าฟังไจเนี่ยนะครับจะมีการแบ่งเซลล์ที่เราเรียกว่าไมโตซิสซึ่งเป็นการแบ่งมาจากเซลล์พ่อแม่นะครับออกมาเป็นเซลล์ลูกสองเซลล์นะครับทำให้จำนวนของเซลล์เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อใช้นะครับในการทดแทนเซลล์ที่อาจจะสูญหายไปนะครับหรือว่าตายไปเป็นการสร้างเซลล์ใหม่ให้กับเนื้อเยื่อหรืออวัยวะที่ถูกทำลายไป ซึ่งการปฏิวัติความเข้าใจนี้นะครับใช้เวลายาวนานมากๆนะครับผ่านการพัฒนาการใช้กล้องจุลทรรศน์นะครับซึ่งเราพบว่าเซลล์ของพืชเนี่ยที่ผมได้กล่าวไปด้านต้นแล้วนะครับว่ามันศึกษาได้ง่ายกว่าเซลล์สัตว์ทำให้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า นะครับนักพฤกษศาสตร์ชาวเยอรมันชื่อว่าฮูโก ฟานโมนะครับโดยเขาเนี่ยศึกษาการแบ่งเซลล์จากสาหร่ายสีเขียว หลังจากนั้น สาม ปีนะครับนักสรีรวิทยาชาวเยอรมันอย่างชไลเดนเนี่ยก็ได้พัฒนาทฤษฎีที่ว่าเรื่องของเซลล์ในพืชนะครับแล้วก็ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า เนี่ยชวานก็มาอธิบายในเซลล์สัตว์ หากเราย้อนกลับไปตอนแรกนะครับที่ตัวของชวานเนี่ยเสนอว่าเซลล์เนี่ยเกิดจากการ crystallize นะครับหรือว่าการตกตะกอนของบางอย่างขึ้นมานะครับเราจะบอกว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นมันผิดนะครับรวมไปถึงที่เขาบอกว่ามันเกิดแบบ spontaneous generation หรือว่าเกิดขึ้นมาได้เองเลยนะครับของสิ่งที่เรียกว่า nurturing fluid เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผิดด้วยเช่นกันนะครับโดยคนที่มาแก้ไขความเข้าใจนี้นะครับเป็นนักพยาธิวิทยาชาวออสเตรียชื่อว่าคาร์ล โรคิทานสกี้โดยในตอนแรกนะครับที่ชวานบอกว่ามันสามารถเกิดการตกตะกอนได้เนี่ยสิ่งสิ่งนั้นนะครับเกิดมาจากสิ่งที่เรียกว่าบาสเทมาโดยโรคิทานสกี้นะครับเสนอว่าเลือดของเราเนี่ยอาจจะมีความไม่สมดุลของสารเคมีบางอย่างทำให้เกิดบาสเทมาขึ้นมาได้นะครับนำไปสู่เซลล์ของเราเนี่ยมีการประพฤติตัวผิดปกติไปและนำมาสู่โรคในที่สุดในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ นะครับวิโชเนี่ยได้มีการศึกษาเลือดภาวะลิ่มเลือดแล้วก็อาการหนาวสั่นซึ่งเกิดมาจากการอักเสบนะครับของผนังหลอดเลือดดำในขณะที่เขาเนี่ยทำงานอยู่ในโรงพยาบาลชาลิตี้นะครับที่เบอร์ลิน เขาค้นพบว่าทฤษฎีของชวานที่บอกว่าโรคต่างๆหรือว่าเซลล์บางอย่างที่ผิดปกติเกิดจากการ crystallize เนี่ยก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ชวานกล่าวถึงนะครับและก็ภายหลังในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง เนี่ยนักสรีรวิทยาชาวเยอรมันเชื้อสายโปแลนด์ชื่อว่าโรเบิร์ต รีมาร์กเนี่ยก็มาอธิบายงานนี้เหมือนกันนะครับโดยตัวของรีมาร์กเองนะครับทำงานในแลบของวิโชนะครับเขาเชื่อว่าเซลล์เนี่ยมันเกิดจากการแบ่งเซลล์ของเซลล์ที่อยู่ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ปฏิวัติความเข้าใจซึ่งความน่าสนใจของประเด็นดราม่านี้ก็คือว่าวิโชเนี่ยได้นำงานของเขาซึ่งเป็น essay เนี่ยมาอธิบายโดยที่ไม่ได้ให้เครดิตรีมาร์กเลยแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยกฎข้อสามหรือว่าหลักการข้อสามของทฤษฎีเซลล์เนี่ยคิดค้นโดยรีมาร์กโดยจากทฤษฎีเซลล์ข้อนี้นะครับทำให้วิโชเนี่ยบอกว่าการที่เราจะป่วยหรือว่าเป็นโรคได้เนี่ยเราต้องตามย้อนหลังไปถึงเซลล์นะครับเอาเป็นว่าการป่วยต่างๆเนี่ยเราไม่ได้ป่วยทั้งร่างกายแต่ป่วยเป็นเฉพาะเซลล์โรคที่แตกต่างกันจะส่งผลถึงเซลล์ที่ต่างกันด้วยวิโชนะครับยังบอกอีกว่าโรคอย่างมะเร็งนะครับอาจจะเกิดจากการที่เซลล์ก่อนหน้านี้ถูกกระตุ้นบางอย่างนะครับทำให้มีการทำงานหรือว่าการแบ่งเซลล์ที่ผิดปกติไป มากไปกว่านั้นนะครับ โรคทางเลือดที่ชื่อว่าลิวคีเมียเนี่ยก็เกิดจากการแบ่งตัวอย่างผิดปกตินะครับของเซลล์เม็ดเลือด จากการศึกษาและก็งานของเขานะครับทำให้เขาเนี่ยได้รับการขนานนามให้เป็นบิดาแห่งวิชาพยาธิวิทยาสมัยใหม่นะครับ ซึ่งวิชาพยาธิวิทยาหรือว่า pathology เนี่ยเป็นการศึกษาเกี่ยวกับสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆ งานเหล่านี้นะครับถือว่ามีอิทธิพลอย่างมากให้กับชีววิทยาในยุคหลัง ที่เรามีการศึกษาเข้าไปยังนิวเคลียสและค้นพบโครงสร้างที่เรียกว่าโครโมโซม ซึ่งโครโมโซมนี้นะครับเป็นโครงสร้างที่บรรจุ ดี เอ็น เอ ซึ่งเป็นลำดับของสารพันธุกรรม ที่จะบ่งบอกลักษณะต่างๆนำมาสู่การทำความเข้าใจเกี่ยวกับชีววิทยาในยุคใหม่ พันธุศาสตร์ และก็การแพทย์ หากท่านใดชอบคอนเทนต์วิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ ให้กับทางช่อง The Projectile และก็หากในคลิปหน้าๆมีคลิปวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรอีกก็ฝากกดติดตามได้นะครับ รอว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ